สวัสดีครับผม จัดเต็มแต่เช้าแล้วฮะ <laughs> ก็ TOKYO MARUIครับมาแล้วครับผมรุ่นนี้ยังไม่ได้เคยทดสอบฮะจะเป็นรุ่นคล้ายๆบาเรต้ารุ่นที่สมบูรณ์แบบที่สุดคือรู้สึกตอนหลังก็จะเป็น steel หรือว่าไม่ใช่ steel ไม่ใช่ steel อะไรเป็นโลหะเยอะขึ้นนะครับ อาจจะไม่เป็น ABS นะครับผมโอเคนะฮะจะเป็นรุ่น ผมอ่านไม่ค่อยจะถูกนะก็ขออภัยด้วยนะฮะคิวก็ 1P นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะเต้า มีคู่มือพร้อม นะฮะเอกสารของโตเกียวอีกของเขานี่สุดยอดนะฮะ นะครับผมแถมให้หมดเลยครับ นะครับคู่มือไม่แกะนะฮะ ก็ลูกค้าก็ได้เอาไปเต็มๆนะฮะเนี่ยโอเคเป็นแคตตาล็อกของเขาด้วยฮะ สวยงามฮะเบเรต้านะครับผม นี่น้ำหนักเยอะมากฮะเดี๋ยวชั่งดูก็รู้ฮะมีการประกอบถอดนะฮะ โอเคนะฮะ option เดี๋ยวเราจัดไปเลยฮะโปรโมชั่นผมดูราคาแป๊บนึง ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ฮะตามไปดิ 7,200นะครับโอ้ดูเหมือนสูงนะฮะของญี่ปุ่นนี่งานดีจะราคาสูงดูเหมือนแพงมากแต่น่าสะสมครับเราโปรโมชั่นไปแล้วครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลง คุ้มค่านะครับถ้าซื้อจากเรา <laughs> ครับแก๊สไปเลยฮะของเขารุ่นเขาได้ตรงนั้นไม่ใช่พวกในพางดิโน่อะไรไม่ได้นะฮะแดงเกินไปฮะเป็น R134A นะฮะ1กระป๋องแล้วก็โลก BB ครับ020 กรัม 4,000 นัด speed loader ให้ไปเลยซองปืนเนี่ยเผื่อได้ใช้นะครับผมรุ่นนี้ก็ได้หรือว่ารุ่นไหนก็ได้ใส่ได้นะฮะแล้วก็ 10 แผ่น ซิลิโคน1 2 3 4 5 6 6คุ้มค่าพร้อมส่งฟรีนะ ไม่แพงนะครับผมได้ราคานี้แบบมี option ขนาดนี้สนใจก็ทักมาเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ <laughs> จะลืมอีกนะครับผมโอ้ สุดยอดอลังการงานสร้างสวยงามมากฮะ สวยจริงๆนะครับผม นะครับใส่ magazine เนาะ โอเคน้ำหนักชั่งไปเลยนะฮะ ตอนนี้ผมเดินมาดูได้ดีกว่า <laughs> แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับลูกค้า ไปก่อนนะฮะโอเคนะฮะน้ำหนักเท่าไหร่เอ่ยหนักนะครับเกือบกิโล964นะครับผมโอ้โห สุดยอดนะครับสวยงาม น่าสะสมนะครับเดี๋ยวเราทดสอบนิดหน่อยพอนะฮะ ในกล่องก็จะมี ก็เป็นนี่เขาน่าจะเป็นพวกกระสุนอะไรให้แต่เป็นงานที่ของญี่ปุ่นนะต้องเก็บไว้ให้ดีฮะ นะครับเราใช้ของจีนก่อนก็ได้ ญี่ปุ่นนี่เราต้องสะสมไว้ เพราะว่าไม่มีนะฮะในเมืองไทยเรา นอกจากต้อง ไป <laughs> ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็มีอุปกรณ์ อะไรให้นะครับผมนะฮะมีจุกให้เนาะ นี่ก็เป็นอะไรนะฮะ ตัวดินแม็ก คิดว่านะ ก็โอเคนะฮะ ก็สะสมได้เลยครับ นะครับ โอเคนะฮะ ก็จัดไปให้เลยนะครับผม ก็อื่นก็ไม่มีอะไรเนาะรุ่นนี้เขาก็ถือว่าสุดยอดละเดี๋ยวผมก็ทดสอบ เติมแก๊สให้นะครับผม ฉีดซิลิโคนนิดหน่อยนะฮะชนใกล้หมดละ นะครับฉีดที่วาล์ว ประมาณนี้ ครับผม สไลด์ก็ต้อง สไลด์ได้นะฮะแล้วก็ สวยงามสมจริงฮะนี่ผมเปิดกระป๋องใหม่เลย อันนี้มันหมดแล้วฮะครับ โอ้โหสุดยอด นี่คือรุ่นใหม่ ฉีดได้เลยครับผม ก็ต้องมีภาษาหน่อยนะครับ ก็หล่อลื่นด้วย ให้คุณภาพด้วยโอเค เติมแก๊สนี่ต้องแก๊สของเขานะฮะรุ่นนี้ ถ้าเกิดว่าเอา รุ่นนั้นไม่ค่อยจะดีนะครับว่า ผมก็บอกมาตามบริษัทบอกมา โอเคนะครับ นะครับมีคู่ครับนี่เต็มนะฮะเขามีระบบตัดด้วยนะฮะเนี่ยสุดยอด โอเคนะครับ นี่ก็มีล็อกได้จริงฮะ โอเคนะครับใส่ลูกกัน เราทดสอบส่วนใหญ่ก็เป็นลูก 2.20 กรัมนะฮะเป็นรุ่นมาตรฐานเนาะรุ่นเล็กสุดนะฮะ เบาสุดเพราะว่าเราต้องเอามาตรฐานนี้ก่อนเนาะไม่ใช่เอาลูกใหญ่ลูก253อะไรก็ว่านั่นมันจะเป็นแนว sniper ไปนะฮะส่วนใหญ่ มันก็ไม่ ได้แบบใช้ต้องเป็นรุ่นนั้นนะฮะ โอเคนะครับนี่อาจจะเรียงไม่เท่ากัน โอเคนะครับก็เล่นส่วนใหญ่ก็เหมือนทั่วไปนะฮะแต่เป็นดูงานสวยหรือเปล่า ประมาณนี้เนาะเนี่ยฮะจะมี โอ้ marking ลงลึกเขางานเขาไม่ต้องพูดถึงนะฮะผมว่าสุดยอด สมจริงเหมือนปืนจริงนะฮะ นี่นะครับผม สวยงามมากนะ นี่นะครับ โอเคนะขึ้นลำก็จะล็อกได้เลยนะฮะ นะครับถ้าอย่างนี้ลดมาเนาะปุ๊บเนี่ยฮะล็อกรถนกยิงไม่ได้วืดนะฮะ เหมือนจริงนะฮะนี่ก็ศูนย์ แต้มสีขาวเห็นชัดนะ โอเคนะครับทดสอบความแรงไปก็ประมาณนี้เนาะเราแนะนำก็ อยากให้เดี๋ยวนี้เราก็มีปลายทางครับผมอันนี้ก็ได้นะฮะจะซื้อถ้าเกิด บางท่านก็ไม่เคยซื้อก็อาจจะ ถ้าเรากลัวแบบ การแบบซื้อสินค้าแล้วไม่รับสินค้าแล้วก็ซื้อปลายทางได้ฮะนี่มันจะมีบวก 3% เนาะแล้วก็จับส่งให้แล้วก็เราจ่ายไปทางเราได้รับของแน่นอนฮะ302.8 นี่ถือว่าแรงนะฮะปกติ ของโตเกียวนี่จะ200กว่านะฮะไม่ถึง300ถือว่าแรงมากนะผมยิงที ถือว่าแรงนะเนี่ย310.7โอ้โหโอเคนะครับผมผมก็ยิงไปเรื่อยๆเนาะสักหนึ่งถนอม ที่สินค้าเราทุกกระบอกฮะไม่ได้จะต้องแบบยิงแบบสนั่นหวั่นไหวอะไรประมาณนั้นฮะ แม่นนะครับผม สะบัดดีนะฮะนิ่มครับผม นิ่มมากนะฮะ โอ้ ที่งานเขาดีนะครับแต่อยู่ที่การเล็งฮะ นี่ครับผม ว่าเราจะเล็งครับโอ้โหสุดยอดนะฮะค้างสไลด์ก็โอเคนะครับสนใจทักมาฮะ TOKYO MARUIรุ่นเบเลต้ากันแล้วกันนะฮะเนาะ O1P อะไรประมาณนี้ นะครับก็ราคาอยู่ 7,200 นะฮะ ออปชั่น 6 อย่างพร้อมส่งฟรีคุ้มค่านะครับผม สนใจทักมานะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับพบกับสินค้าใหม่ๆนะครับผม